เมสนังงันยังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจวัตถีนะโหตุเตเทยบังคลังนัตถิเมสนังงันยังเป็นไข่เหลืองของคนวังคนเหงาคนที่ทุกทุกเจ้าคนที่เศร้าเขาดอนต้องอธิกรโชตวนเสือคาหลดเจียวหลดงาแตกหักทลายโอมตนกูจะต่อตนโอมปลายกูจะต่อปลายพวกกูจะฝากไว้กับพระพายปลายกูจะฝากไว้กับพระแม่ธรณีขอเดชะพระคาถาพระฤาษีเท่าเธอมายกให้แก่กูเป็นกรรมสิทธิสวาหะพุทธังสูญหายธัมมังสูญหายสังฆังสูญหายพุทธังละลายธัมมังละลายสังฆังละลายโอมนะโมพุทธัสสะโอมนะโมธัมมัสสะโอมนะโมสังฆัสสะจยะทิทังวหายะอนิจจาภาลังปิยังโหติเทวตาปัจจยังนามามิหังปุเลปุเลนเตจีนะชัยยะมังคลังพระมหุชนาปุรียุเขตุเมสัจจาภรสาจสัจกิริยามกาสังสันติปัฏฐาปัตนาสันติปาทาอวัจนามาตาปิตาสติสัมภาชาตาเวทาปฏิกมาภาสัจเกตังเตไมหังมหาปัจจโตติเอสาเมสัจจะปารมี เอ เวสวรรณานังธัมมังอเตสยิตะโตลาตะตลาตโรตลา ตีนิสิงเหสัตนาเทปัญจเพชรุกันเกวะจตุเทวาทวัชชาปัญจอินทานเมวัจจะ เอกยักขานวะเทวาปัญจพรหมาสบดีทะเวราชาอัฏฐอรหันตาปัญจพุทธานมามิหังจตุโลนวะโมทะเวโชตินิปัญจสัตตะอัฏฐเอโกทวัชราชานักสิทธดินมักสิทธน้ำทัพพระสิทธลมพระสื่อพระไฟพระทั้งสี่ขอจงเสด็จลงมาประชุมชุมนุมกันณสถานที่อันเป็นมงคลพิธีให้บังเกิดความเป็นสิริมงคลณบัดนี้ยะจันตังสันตังบิกึงคะเลจตุปุญจามหายันตังธรรมภักมเหสุรังอตังยันตังบิกึงคะเลสนธิยันตังสันตังบิกึงคะเลอัตถิยันตังสันตังบิกึงคะเลเลสะยันตังสันตังบิกึงคะเลกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอิติปิโสภควาอาอายาบทีวังพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสมมุติปัญจอิสโลกุตลาธรรมานะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะปัญจพุทธานามามิหังอาบามันจุปาติมาสังอังตุสังวิทาปรยาปาอุปสุชะสุขีปาสายโส โสโสสัสสะอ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 ะนิเตชะสุเนมะภูตนาวิเยอะสังวิสโรปุถะภูภาอิสวาสุสุสวาอิอุตราภจิตติวิอันเตพรหมาจะมหาเทวาสพเพยะถาปรายันไทหิสัมปติสามิพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระพโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยมานิมามา เพ่งเพ่งพาพาหาหาเดือลือเพ่งเพ่งพาพาหาหาเดือลือเพ่งเพ่งพาเสขราตาเตจันตเลเค มิมา นิ ทีเพระเทจะคาเมตรุนาคาเนเคหวัตถุมิเขตเต ภุมมาจยันโตเทวาชราธราวิสเมยคคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุเนวรวัจนังสาธวุโนพนัน ตุ สาธุชัยยะสาธุการะกาโรอายัมปทันตาชัยยะสาธุการะกาโรอายัมปทันตา สาธุชัยยะสาธุการะกาโรอายัมปทันตา อาราธนานังกโร มิ ของชั้นแปดห้องเรียนและอาคารห้องสมุดสพฐ ในวันนี้โดยอิสรานุภาพชัยยะชัยยะขอพรพระบรมอิศวร มเหสุรีวรสุรีศรีบรมอิศวรทิปไตยไกรราชชัยยะชัยยะขอพรท้าวจตุเทวราช โลกปาลาธิปราวิเกตชัยยะชัยยะขอพรเทผู้เลี้ยงเดชติชยพิธานทั่วอมรสำนักขอพรเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงประสิทธิ์ประสาทมีเทวกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบำรุงรักษา ท่านด็อกเตอร์พิเชษฐ์ โคนกระโทกผู้อำนวยการโรงเรียน ระดมวิทยานุสรณ์ตลอดทั้งบุคลากรคณะครูบาอาจารย์นักเรียน สังฆโยคาแต่ท่านผู้มีบุญญาธิการคงพระปรเมศวรผู้เป็นเจ้า ได้เสด็จลงมาครอบครองมากล่าวแก่บรรดาพราหมณ์ฤาษีมุนีดาบทเป็นกรรมสิทธิ์และองค์อมรินทาธิราชเจ้าผู้เป็นประธานในหมู่นิกรพรหมินทร์ทั้งหลายณบัดนี้ข้าพเจ้าจะกระทำการบูชายาคพิธีตามจารีตบรรพพิสัยโบราณขอเดชะอนุภาพอภินิหารสัพพธรรมาสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสิทธิ์ประสาทแก่การพิธีนี้ด้วยเทิน คณะบรมครูปีพาทน์ทำเพลงตัดเชิญ